สวัสดีครับ สวัสดี ทางช่อง YouTube สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ จะพา มาชมร้าน ร้านใหม่ครับ ย้ายมาจากร้านเก่า ย้ายมาอยู่ร้านใหม่ครับผม ร้านเก่า ร้านเดิมให้คนเช่าไปแล้วครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้มาอยู่ร้านใหม่ ตอนนี้ร้านใหม่ อ่า ท่านใดที่เข้ามาก็ อ่า ท่านใดที่ยังไม่รู้ก็ จะอยู่ ฝั่งขวามือ จาก เส้นสำโรงทาบ เส้นรัตนสำโรงทาบครับผม ก่อนเข้าสำโรงทาบ จะอยู่ขวามือครับ เป็นร้านใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นร้านสังฆภัณฑ์ครับผม อ่า เปิดแล้วครับ เดี๋ยวพาเยี่ยมชม ที่ร้าน ก็จะมี อ่างปลาครับ มีอ่างปลา มีพญานาค อ่า ท่านใดสนใจก็เข้ามา ดูได้ครับ ก็จะมีสินค้า หลากหลาย อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น อ่างปลา มีทั้งขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดกลางก็มี นี่ครับ นี่ก็เป็นร้านครับ ร้านใหญ่ครับ อ่า เดี๋ยวจะมาดูทางโซนสังฆภัณฑ์บ้างครับ นี่ครับ โซนสังฆภัณฑ์ ก็จะมี หลากหลายครับ มี ม้า มีไก่ มีอะไรสิงโต มีหมู มีช้าง
สำโรงสองจากกู้ชีพเกาะแก้ววสองเปลี่ยน
นี่ครับ จะมีโอ่ง มี อ่า ป้ายไว้ติดหน้าบ้าน
สำโรงสองจากกู้ชีพเกาะแก้ววสองเปลี่ยน
อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพญานาค ก็จะเป็น อ่า พระพิฆเนศครับ
สี่นะคะลดโควิดครั้งที่สอง
อ่า
จะไปรับ ผู้ป่วยศูนย์นาม
อ่า นี่ก็จะมีพระศิวลี พระพุทธชินราชอยู่ข้างหลัง จะมีธรรมาสน์ครับ เดี๋ยวผมจะพาดู
ไอวัดโคกเจริญ
มีของใหญ่
ไอวัดโคกเจริญ
ก็มีพระแก้วมรกตครับ มีรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็ก ก็โต๊ะหมู่บูชา
นายพงศธร
มีสังฆภัณฑ์
นายพงศธร
มีเครื่องดื่มด้วยนะครับ มีเครื่องดื่ม บริการใครปวดแข้งปวดขา นี่ครับ ของเยอะครับ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ นี่ครับ เฒ่าแก่ครับ เจ้าของร้าน มีโต๊ะหมู่ชุดเล็กชุดใหญ่ นี่ครับ ร้านข้างในก็จะประมาณนี้ครับ ของยังไม่ได้ลงใหม่ครับ ดีช่วงเข้าพรรษาอยู่ ช่วงโควิดสิบเก้า ช่วงนี้เงียบใครต้องการอะไรมี ใครจะไปทำบุญที่ไหนก็ มาสอบถามได้ครับ ใครจะตั้งศาลใหม่ ใครจะตั้งศาล ก็มาเรียกชมได้ครับ มีเยอะครับ ให้เลือกเยอะ มีหลากหลายสีนี่ครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านใหญ่ ฝั่ง มาดู พามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อ่า ถ้าใครมาจากสำโรงทาบ ใครมาจากในตัวอำเภอครับ จะอยู่ซ้ายมือครับ เลยเต็นท์รถมือสองมาประมาณ ยี่สิบ เมตร จะอยู่ซ้ายมือครับ นี่ครับ ร้าน มีการหลากหลายอย่างครับ เข้ามาเลือกชมสินค้าได้ครับ เข้าวัดทำบุญ ใครจะมาซื้อของไปทำบุญก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ร้านใหญ่มาก มาเลือกดูของได้ครับ ครับ ร้านเพิ่งเสร็จครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวเล็ก
บ่ตกอีกเสีย
ฮะ
บ่ตกอีกฝนน่ะ
บัวบ่ตกมื้อนี้จะได้กับบ่ตก นี่ครับ
ไปเที่ยวแท้
นี่ครับ โต๊ะวางครับ นี่ผ้าผมจับเองนะครับ นี่ผ้า ทำเองครับ ทำเองกับมือ นี่ครับ นี่ครับผม แป้งมันอร่อยไหม นี่ตัวนี้ อร่อยไหม แป้วอีกก็ได้อยู่ในตู้เย็น นี่ครับผม บรรยากาศหน้าร้านครับ นี่ครับผม เป็นร้านพี่ชายผมเองครับ พอดีผม เป็นร้านพี่ชายครับ เข้ามาเลือกชมได้ครับ เข้ามาเลยครับ นี่นะครับ ใครอยากทำบุญทำทาน หรือว่าอยากถวายสังฆทาน สังฆภัณฑ์ อ่า เข้ามาได้ครับ นี่ครับ มีของเตรียมให้เรียบร้อยครับ อ่า ใครอยากได้โตหมู่ หมู่ใหญ่ก็สั่งได้ครับ หรือว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็สั่งมาได้ครับ จัดส่งให้ถึงที่ครับผม บริการส่งถึงหน้าบ้านครับ นี่ครับผม ร้านเดิมจะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งตรงซ้ายมือครับ ร้านเดิมครับ มีคนเช่าเรียบร้อยครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นร้านใหม่ เปิด เพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการครับ เพิ่งเก็บของเข้าเรียบร้อยครับ มาเก็บของเข้าจัดเข้าที่เข้าทางก็เกือบ เกือบเกือบเดือนครับผม มาเฮ็ดเกือบเดือนครับ นี่ครับร้าน สวยงามครับ นี่ครับผม อืม อ่า เดี๋ยว ตัวนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สอง ที่ผมได้รีวิวร้านลงไปครับ เป็น อี พี อ่า อี พี อี พี สองเนาะ อ่า นี่ผมได้รีวิวให้เบิ่งครับ ต่อไปมันก็สิมีแนวขายครับ เดี๋ยวผมสิลงให้เรื่อยๆครับ อ่า มันสิมีร้าน ร้านอีกอยู่ครับ เดี๋ยวติดตามชม อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ